สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใช้กระเป๋าโกยทรัพย์นะคะ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับนะ
สวัสดีทุกท่านเลย
สวัสดีคุณ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
นะคะ
รักพวกเราทุกคนนะคะ ขอสวัสดีแทนคุณเพร์ลแล้วก็นะพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ครูได้ไปเห็นแบบว่าน้องๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จกันเนาะนะในสาขาอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เหมือนกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเราชื่นมื่นหัวใจอ่ะจนเราแบบตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่ไลฟ์นะคะ แต่ว่าเราก็เปลี่ยนใจเป็นไลฟ์นะคะ คืออยากมาบอกทุกคนนะว่า คือมันง่ายมากเลยนะทุกคนขอบอกข้อนี้นึงค่ะ
ยิ่งทำยิ่งสำเร็จไวค่ะ
ใช่ยิ่งทำยิ่งสำเร็จไวคือเราไปดูน้องๆเขาแล้วเรารู้สึกเลยอะรู้สึกถึงพลังของความรักในสิ่งที่เขาทำกันอะนึกออกป่ะรักสินค้ารักในสิ่งที่ทำรักในอาชีพออนไลน์รักในแบรนด์รักในระบบของแบรนด์นะคะซึ่งแต่ละแบรนด์มีจุดแข็งที่แตกต่างกันนะคะจุดแข็งที่แตกต่างกัน แบรนด์เราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่ามาส่วนใหญ่มาจากความเชื่อนะคะมาจากแบรนด์ของความเชื่อจากการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกเราอินอะกับ การที่เราจะคิดดีคิดบวกแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราใช้สินค้าที่เราอินแล้วมันดีด้วยเรายิ่งรู้สึกอิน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 มาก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 เลยนะคะมันก็ทำให้เราต่อยอดธุรกิจกันได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะผ่านขบวนการที่เรียกว่าความเชื่อนะคะวันนี้ พอเราไปเห็นน้องเขาหลายๆคนเนี่ยครูก็ได้สังเกตดูหลายๆแบรนด์นะคะที่ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นอายุน้อยพันล้านกันหลายท่านนะคะไปนั่งดูแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราขอบคุณตัวเองนะที่เรากับเขาเนี่ยมีส่วนที่คล้ายกันในเรื่องของความรักในสิ่งที่ทำแล้วก็ คือแต่ละคนต้องบอกว่าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ทุกท่านนะคะมีคนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทในสิ่งที่ทำมากๆเลยนะคะโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกถึงความเหนื่อยอะนะคะ เวลาเขาเห็นตัวแทนหรือว่าสินค้าของเขาออกไปหาผู้คนเนี่ยเขารู้สึกอิ่มรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าเขากำลังส่งต่อสิ่งที่ดีให้กับผู้คนนะคะตลอดเวลานะคะมันคือสิ่งที่มันอิ่มเต็มแล้วมันล้นอยู่ในหัวใจของเราซึ่งจุดแข็งของ TSW ของเราอย่างที่บอกค่ะหนึ่งเลยสินค้าพูดได้คุณเชื่อว่าหลายๆแบรนด์ก็สินค้าดีนะคะจิตตั้งต้นเจ้าของแบรนด์หลายๆท่านก็ดีนะคะเพียงแต่ว่าระบบการทำงานและระบบปฏิบัติการที่จะทำให้เรามีผลลัพธ์นั้นมันแตกต่างกันบางแบรนด์เน้นในส่วนของกำไรที่เยอะนะคะบางแบรนด์เน้นส่วนของการขยายที่เยอะบางแบรนด์เน้นขายแบบหมดล็อตแล้วก็เปลี่ยนสินค้าใหม่ก็คือแล้วแต่นโยบายของแต่ละแบรนด์แบรนด์เราเนี่ยมีจุดแข็งนะคะในการขยายธุรกิจคือตัวแรกและตัวคือสินค้าตัวแรกของเราน้องน้ำหอมพลังงานหินก็ยังคงขายอยู่นะคะ แล้วก็ยังผลิตออกมาอีกเป็นหลายร้อยรายการรวมถึงสินค้าโคที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยเราเลือกว่าเราเลือกที่จะทำให้เราเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่จะทำให้ตอบโจทย์หลายๆท่านที่ พบเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่หน้าเป็นสิวหรอ อ้วนหรอ อยากกินพวกช็อกโกแลตอยากกินพวกกาแฟแต่ไม่อ้วนต้องกินตัวไหนดีนะอยากมีสุขภาพผิวสุขภาพผมสุขภาพหน้าที่ดีกินตัวไหนหรือใช้ตัวไหนดีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถตอบโจทย์และแก้ปัญห หาให้กับเขาได้ นี่คือนโยบายของเราในการที่เราทำออกมา เพราะว่าเราอยากจะทำให้คนเนี่ยมีความ loyalty นะคะ หรือว่าจงรักภักดีในแบรนด์นะคะ ว่าสินค้าเราต้องพูดได้อะคือกินแล้วต้องรู้สึก กินแล้วต้องรู้ใช้แล้วต้องรู้นะคะ อย่าง Devo Booster Serum อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราทาไปเราจะรู้เลยว่าหน้าเราฉ่ำหน้าเราวาว หรือแม้กระทั่งคุณล้างแค่ตัวว่านทิพย์อะนะคะ หลังจากหน้าครูที่ทาไปบวกมาตลอดหลายวันนะคะ เมื่อวานใช้ว่านทิพย์วันแรกที่ล้างลงไปที่หน้า คุณเชื่อไหมคะหน้าใสมาก ล้างว่านทิพย์เพื่อจะออกกำลังกายนะคะ เพื่อจะแบบครูไม่ได้ออกกำลังกายหนักนะคะครูใช้แบบเหยียดยืดกล้ามเนื้อนะคะเหยียดยืดกล้ามเนื้อเพื่อให้แบบเขาได้ผ่อนคลายปฏิบัตินะคะสไตล์ญี่ปุ่นเนาะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ทีนี้วันนี้ เราล้างหน้าออกมาเนี่ย เราเห็นถึงผิวหน้าที่แบบมันดีอะแล้วเรารู้สึก Amazing กับสินค้าเรามากเลยว่าทำไมมันดีขนาดนี้วะนึกออกว่าคือคุณภาพมันพูดได้จริงๆนะเรารู้สึกแบบนั้น วันนี้ค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยว คือเขาเรียกอะไรอะที่รักเวลาเราแนะนำอะ
อืม
เราไปตัดสินก่อนว่าคนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาจะมีตังค์ซื้อหรือเปล่า แต่เขาไม่ได้เอาคุณค่าของสินค้า
อืม
ไปทำให้คนรู้สึกว่าสินค้ามันดีจริงๆนะจริงๆนะคะ อย่างครูมั่นใจเลยว่าทุกคนที่ได้ใช้ว่านทิพย์ในการล้างหน้าครั้งแรกเลยประทับใจเลยคือ แค่เราคลึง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  cleansing oil นะคะเอามือแตะน้ำวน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 ล้างคราบเครื่องสำอางหรือเราไม่ได้แต่งหน้าก็แล้วแต่ล้างเพื่อเซาะสิ่งสกปรกสิ่งตกค้างออกจากใต้รูขุมขนแค่คุณล้างว่านทิพย์เสร็จเนี่ยคุณเอาทิชชู่เช็ดคุณจะเห็นความวาวบนหน้าคุณเลยอ่ะคือมันใสแล้วมันไม่แห้งอ่ะคือมันครั้งแรกมันก็รู้ว่า 2,000 กว่าบาท ราคาขายราคาส่ง1,000 กว่าบาท ซึ่งใช้ได้เป็น5-6 เดือน บางคนก็8 เดือน บางคนก็3 เดือน4 เดือนขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนใช้แบบไหน เราไปตัดสินคนอื่น เพราะเรารู้สึกว่าสินค้านี้ไม่เหมาะกับเขา เพราะว่ามันแพงไปหรอ ไม่ใช่ เวลาเราจะแนะนำใครเราต้องแนะนำที่ว่าเขาใช้แล้วมันดียังไงอะเนาะพี่เพอ
ใช่จริงๆจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนมองในมุมเนี้ยเนาะเวลาที่เราจริงๆแล้วอย่างอาชีพของเราอะอาชีพของเราไม่ใช่นักขาย
อืม
แต่อาชีพของเราคือนักแก้ปัญหา
อืม
ไม่มีใครหรอกที่เขาเรียกว่าถ้าเขามีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าคือการที่คนคนหนึ่งไม่ซื้อสินค้าไม่ใช่ว่าเขามีเงินหรือไม่มีเงินนะแต่ว่าสินค้าชิ้นนั้นสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้หรือเปล่าดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยน
ใช่ใช่
mindset แทนที่เราจะมองว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นนักขายเราจะต้องขายให้ได้เรามองว่าเราคือนักแก้ปัญหาเขามีปัญหาอะไรลูกค้ามีปัญหาอะไรและสินค้าตัวไหนสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับเขาได้อย่างเงี้ยยังไงก็ตามแต่เนี่ยยังไงเขาก็คนย่อมอยากแก้ปัญหาของตัวเองอยู่แล้วอืม
คำนี้ดีมากนะ ขยายต่อนิดนึงคำว่าเราอย่ามองว่าเราเป็นแม่ค้าที่จะไปขายเพื่อเอากำไรส่วนต่าง แต่ให้เรามองว่าการแก้ปัญหาของมันคือผลตอบแทนในการแก้ปัญหาให้กับชีวิตเขาได้ ถ้าเรามองว่าเราเป็นนักแก้ปัญหา คุณจะคุยได้หมดกับทุกคนเลย เช่นคนนี้ไม่มีตังค์คุณจะเป็นนักแก้ปัญหาที่ทำให้เขามีตังค์ขึ้นถูกไหมคะคนนี้หน้าเป็นสิวคุณรู้เลยว่าคุณเห็นแล้วคุณคันนะคุณอยากแนะนำอะว่าแบบเฮ้ยฉันอยากแก้ปัญหาสิวให้เขาอะถ้าคุณรู้สึกว่า คุณคือนักแก้ปัญหาคุณจะคุยได้กับทุกคนเลยค่ะและยิ่งคุณแก้ปัญหารายได้ยิ่งเข้ามาถ้าเรามองว่าเฮ้ยมองว่าการแนะนำคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับกูมากเลยลองคิดว่าเฮ้ยเราไปช่วยคนในการแก้ปัญหาชีวิตของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันบางคนอ้วนบางคนมีเป็นคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วก็กลับมาไม่ได้แล้วอ่ะเราก็แนะนำคอร์สดีๆให้เขาไปเรียนหรือนะคะหรือคลิปดีๆใน YouTube ที่เราไปดูแล้วเราไปลองออกกำลังกายแล้วเราก็กลับมาได้อะในขณะที่เรามีลูกเหมือนกันหรือเรากินผลิตภัณฑ์อะไรแล้วเราเฮ้ยหุ่นเรา firm ขึ้นมาแล้วเราก็แนะนำเขาได้มันคือการแก้ปัญหาให้กับชีวิตคนคุณรู้ไหมคนที่ได้ฟังคุณได้คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกถึงการแก้ปัญหามันจะนำมาซึ่งความสุขในชีวิตเขาคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะนำมาซึ่งความสุขและผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตเขาคุณไม่ได้มาเพื่อแบบเพื่อเอาเงินเป็นที่ตั้งอ่ะ คือคุณได้กำไรอยู่แล้วผลตอบแทนนะแต่คุณต้องตั้งใจแก้ปัญหาให้กับเขาจริงๆแล้วคุณจะมีความสุขมากในสิ่งที่คุณทำคุณจะคุยได้กับทุกคนและ KPI ดัชนีชี้วัดของคุณมันจะขึ้นฟืดเลยค่ะ เพราะคุณจะไม่คิดมากว่าคุณทำอะไรเพราะคุณรู้สึกว่าทุกการทำของคุณมันคือบุญ มันคือบุญที่เราออกไปแบ่งปันสิ่งดีให้กับผู้คนนะคะคุณคิดว่ากาแฟ SM สมส่วนหรือโกโก้ที่โคตรอร่อยที่สุดในโลกในราคา390 บาทเขากินกาแฟโกโก้ปกติเขาได้อะไรคะโรคถูกไหมความดันเบาหวานหัวใจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้น้ำตาลสะสมในร่างกายถูกไหมแถมอ้วนด้วยเอ้ยแต่กินโกโก้ของเราแม่งโคตรอร่อยเลยชานมของเราแม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะแล้วได้หุ่นด้วยได้ผิวด้วยต้านอนุมูลอิสระด้วย แถมบำรุงสุขภาพด้วยเฮ้ยทำไมมันดีจังเลยอ่ะถูกไหมคะคุณจะไม่ตัดสินว่าสินค้าราคาเท่าไหร่และคุณจะไม่ตัดสินคนคนนั้นว่าเขามีเงินหรือไม่แต่คุณจะรู้สึกอย่างเดียวในหัวใจของคุณคือการอิ่มเต็ม เพราะคุณเป็นนักแก้ปัญหาเนี่ยคือการทำธุรกิจที่ทำให้คุณไปได้ง่ายนะคุณต้องรู้สึกถึงการแก้ปัญหานะลูกนะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ครูคิดว่าเราเพิ่มกันนิดนึงนะคะว่าคือหลายคนส่ง KPI ครูส่งทุกวันน่ะแต่3คะแนน5คะแนน4คะแนนอย่างเงี้ยครูบอกเฮ้ยถ้าเกิดคุณส่งครูมา3วันไม่แปลกนะแต่วันที่4ถ้าคะแนนมันไม่เพิ่มนี่ประหลาดแล้วนะ แปลว่าเราไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยหรือแม้กระทั่งว่าเรามีวิธีคิดบางอย่างที่มันผิดกับตัวเราเองหรือแม้กระทั่งวิธีคิดผิดกับผู้อื่นว่ากูไปพูดแล้วกูจะไปเอาจากเขา ถูกไหมคะคะแนนมันต้องเพิ่มขึ้นด้วยความสุขสิเพราะเรารู้ว่าเรากำลังไปแก้ปัญหาหรือไปช่วยเหลือผู้คนนี่คุณไม่ได้ไปทำให้เขาต้อง จนลงนี่คุณกำลังไปทำให้เขามีชีวิตที่ รอดขึ้นรุ่งเรืองขึ้นเพราะคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตที่แย่มาก่อนก่อนที่จะเจอเรา คุณยังรอดมาได้คนอื่นไม่มีสิทธิ์หรอ ถูกไหมถ้าคุณรู้สึกว่ามันคือทางรอดสำหรับทุกๆคนอ่ะมันคือการแก้ปัญหาเพื่อช่วยเหลือผู้คนคุณจะ คะแนนคุณจะเพิ่มอ่ะ คะแนน KPI สำหรับคนที่ไม่ได้ส่งก็ไม่ต้องส่งแล้วนะคะไม่เป็นไรเก็บไว้ดูเองประเมินตัวเองนะคะ ถ้าคนที่กล้าส่งมาหาครูคุณต้องรู้ก่อนเฮ้ย3คะแนน3วัน3คะแนน หรือวันละ2คะแนนคุณจะส่งแล้วคุณจะทำยังไงกับชีวิตคุณต่อ เวลาคุณที่ถอยหลังลงกับสิ่งที่คุณกำลังล้อเล่นกับชีวิตคุณอยู่มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ ครูเห็นแล้วครูไม่ได้สะเทือน อะไรกับเราอยู่แล้วเพราะมันเป็นผลลัพธ์เราแต่ครูแค่บอกว่าเฮ้ยเอาจริงเวลาเป็นสิ่งที่แพงมากสำหรับเราเลย ถ้าวันนี้การที่เราจะบอกไปแนะนำคนอื่นแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้อะเราทำไม่เป็นอะ มันคือสิ่งที่คุณ ปฏิเสธการแก้ปัญหาและปฏิเสธโอกาสที่คุณจะได้ทำบุญใหญ่ในการช่วยเหลือผู้คนในทุกๆวัน คุณไปในหลายโซเชียลคุณสามารถสร้างตัวตนได้ค่ะในทุกโซเชียลเลยคุณไปโซเชียลที่สร้างตัวตนได้ง่ายก็คือ TikTok คุณต้องวางแผนถูกไหมหลายๆแบรนด์เขาก็วางแผนที่จะทำ TikTok ออกมาไม่ใช่สักแต่ว่าทำเขาก็ต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยคนไหนที่ขายของออนไลน์แล้วเขาดังเขามีผลลัพธ์คุณก็ไปก๊อปปี้คนนั้นเพราะคุณเราอยู่สายขายของออนไลน์ไง ถูกไหมคะก็ต้องคุยกับตัวเราอะเฮ้ยคุณไปถึงใน TikTok คุณไปไลฟ์สดเลยแล้วช่องที่คุณทำมามันมีคนดูเท่าไหร่ถ้ามันไม่ได้เปิดช่องอีกช่องนึงแล้วเอาใหม่ก่อนที่เราจะเปิดช่องเราต้องไปดูก่อนค่ะว่าไอ้คนที่เขาขายของออนไลน์แล้วดังบน TikTok อ่ะเขาคืออะไร เขาทำอะไร ไปดูสัก 4-5 คนแล้วเราก็เอาไอเดียออกมาเพื่อเป็นเราถ้าเราเปิด 3-4 ช่อง 5 ช่องแล้วมันก็ยังไม่ปังสักทีแปลว่าคุณอ่ะไม่ได้แกะรอยคนสำเร็จในโซเชียลนั้นๆเลยแต่ละโซเชียลมีคนปังที่แตกต่างกันครูมาปังจาก Facebook แต่ครูก็สามารถสร้าง TikTok ได้ เพราะเวลาหนูแพงเวลาครอบครัวหนูแพง จริงนะคะดังนั้นวันนี้การที่หนูทำ KPI แล้วกรอกบอกตัวเองอ่ะมันคือค่าเฉลี่ยที่ทำให้หนูพิจารณาตัวเองแล้ว รู้ว่าเราคือดูด้วยอะไร แล้วมันจะสำเร็จง่ายสำเร็จเร็วหนูเชื่อไหมว่าบุคคลที่เป็นระดับพันล้านในยุคปัจจุบันมีตั้งแต่อายุ 19 20 21 22 30 มีเป็นการเป็นพันล้านในยุคออนไลน์ปัจจุบัน เยอะแยะมาก ไม่มีคนไหนที่เขาไม่ทำค่าเฉลี่ยความสำเร็จหรือไม่ประเมินความสำเร็จของตัวเองนะ ทุกคนเลยเฮ้ยวันนี้ฉันไลฟ์นี้ฉันขายได้เท่าไหร่ ไลฟ์นี้ฉันขายได้เท่าไหร่เขาจะต้องดูเฮ้ยฉันจะเพิ่มอะไรได้เฮ้ยโซเชียลไหนฉันมาเฮ้ยหรือฉันต้องเพิ่มกล้องหรือฉันต้องเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงคือเขาจะต้องปรับเขาเรียกว่านั่นแหละคือการทำ KPI ดังนั้นวันนี้ บางคนอาจจะสร้างตัวตนใน Facebook ไม่ทันละในยุคนี้หนูทำ Facebook ไม่ทันหนูไปทำอะไรได้แม่ YouTube ได้นะ TikTok ได้นะเราจะต้องแกะรอยถ้าเราไปดูโซเชียลแพลตฟอร์มของ YouTube เราก็ต้องไปหา YouTube คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จใน YouTube เขาทำคลิปแบบไหนเราก็ต้องไปแกะรอยเขาวิธีการง่ายแค่นี้เลยเราอยากจะขายของบน TikTok ได้ขายดีเราต้องไปแกะรอยคนที่ขายของใน TikTok แล้วขายได้ขายดีได้ผลลัพธ์ คุณไม่งงเนาะถ้าคุณไปแกะรอยคนดังใน TikTok เช่นเขาเต้นคุณต้องไปเต้นเหรอไม่ใช่คุณเข้าใจผิดคุณต้องแกะรอยคนสำเร็จที่คุณต้องการเป็นเช่นคุณอยากเป็นนักร้องคุณไปแกะรอยเขาเป็นนักร้องคุณอยากเป็นนักเต้นคุณไปแกะรอยคนที่ดังใน TikTok ที่เป็นนักเต้นถ้าคุณจะเป็นคนขายของออนไลน์หรือนักธุรกิจบนโลกออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จคุณต้องไปแกะรอยคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ใน TikTok เขาทำอะไร ไม่งงเนาะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราย่นระยะความสำเร็จของเราได้เร็วขึ้น แกะรอยในแต่ละโซเชียลแต่ละโซเชียลทำแตกต่างกัน แกะรอยแล้วเอามาเป็นเรา คือวันนี้ความรวยหรือความมั่งมีมั่งคั่งของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะเป้าหมายของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนคิดว่าเอ้ยเท่านี้ก็พอแล้วบางคนคิดว่าเอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่วันนี้ เวลาเราเป็นสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วเราไม่มีสิทธิ์ได้คืนแล้วไงเวลาน่ะ ครูเสียดายเวลาแทนหลายๆคนนะคะที่ เราไม่รู้พรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเปล่าถ้าเราไม่อยู่แล้วครอบครัวเราไปยังไงต่อ ตอนนี้ครูยังต้องบอกเราตามตรงว่าโซเชียลที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักแล้วขายของกันดีมากตอนนี้ใครหลายคนขึ้น300-500 ล้านโตเร็วสุดๆเลยนะคะจาก TikTok เนาะครูก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเราทุกคนอาจจะต้องไปอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็เข้ามาใน Facebook ด้วย นะคะ ต้องไปแกะรอยแล้วล่ะว่าคนที่ขายของออนไลน์ใน TikTok เขาทำไงแล้วก็ adapt apply เพราะที่นี่ทำไมคะให้ผลตอบแทนเหมือนเราเป็นเจ้าของแบรนด์แต่เราไม่มีความเสี่ยง ถูกไหมสร้างเท่าไหร่ได้มากมายมหาศาลเพราะได้ถึง7ชั้นลึก เป็นการขายของออนไลน์ที่ทำให้คุณสร้างแล้วมี passive ดังนั้นที่นี่คุณมีเครื่องมือแล้วที่เหลือคุณต้องไปสร้างฐานให้คนได้รู้จักคุณในโซเชียลที่ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นก็คงเป็น TikTok แต่ถ้าใครที่เป็นสาย YouTube ก็ต้องไปแกะรอยว่าคนที่ทำธุรกิจบน YouTube ใครที่ประสบความสำเร็จ เข้าใจใช่ไหมคะมันไม่ใช่มีแค่ครูละ คือเราแค่แกะรอยแล้วก็ adapt apply มาเป็นเรา แต่เราทำ TSW คุณไม่สับสนงงขึ้นเนาะ คือบนโลกใบนี้ลูกทำอาชีพอะไรก็ได้เงินอ่ะหนูโหลดแอปนู้นโหลดแอปนี้ก็ได้เงินจริงไหมฮะนั่งดู YouTube เฉยๆก็ได้เงินเดี๋ยวนี้ก็มีจ้างดู YouTube เฉยๆก็ได้เงินทำอะไรมันก็ได้เงินหมดแหละ แต่วันนี้ไอ้เงินเนี้ยมันเป็นเงิน active หรือ passive แยกให้ได้ เป็นเงินที่ต้องสร้างตลอดหรือเป็นเงินที่สร้างถึงจุดหนึ่งเราไม่ต้องสร้างรายได้มันไหลเข้า ต้องรู้ให้ได้ TSW คือแพลตฟอร์มที่ คุณหยุดสร้าง วันหนึ่งที่คุณสร้างสำเร็จแล้วคุณหยุดสร้างรายได้ไม่หยุดนะคะ ดังนั้นเครื่องมือเราพร้อมเรามีหน้าที่แค่ไปศึกษาโซเชียลเพิ่มเองยากหรอไม่ยากนะดังนั้นคุยกับตัวเองเนาะลูกเนาะ เอาหัวใจของการเป็นนักแก้ปัญหาไปพูดคุยกับผู้คนเนาะลูกเนาะปรับเปลี่ยนพัฒนาเนาะเราเก่งมากกว่านี้เยอะเนาะดังนั้นฝากให้พวกเราทุกคนนะคะครูมาสั้นๆเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูมาถึงที่แล้วครูจะมาซื้อสินค้าโปรแกรมจีนเพิ่มนะคะอ่ะหวังว่าพวกเราทุกคนจะเข้าใจ get แล้วก็พัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้นะคะ ก่อนที่เราจะสร้างช่องใหม่ไปศึกษาก่อนเอา5คน5คนนะคะที่เขาทำธุรกิจเหมือนเราคล้ายๆกับเราแล้วเขาประสบความสำเร็จในโซเชียล ใน TikTok อ่ะคือใคร 4-5 คนไปแกะรอยเขาแล้วเอามาเป็นเรามาปรับให้เป็นเราให้ได้ทำได้ค่ะเชื่อครูนะคะในยุคนี้ถ้าคุณจะปังจะดังก็ต้องไป TikTok แหละ นะโอเคไหมคะดังนั้นฝากไว้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะครูหวังใจว่าพวกเราทุกคนจะไปปังไปดังไปโดดเด่นไปช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนในทุกๆโซเชียลได้เลยนะคะส่วนใครที่จะมุ่งไปทาง YouTube ก็ไปแกะรอยนะคะคนที่ทำธุรกิจบน YouTube แล้วประสบความสำเร็จใครเพราะแต่ละแพลตฟอร์มมันจะไม่เหมือนกันนะคะเครื่องมือแต่ละแพลตฟอร์มไม่เหมือนกันของครูอยู่ใน Facebook นะคะแต่ครูก็ไม่ละเลย TikTok นะแล้วก็ YouTube ด้วยอ่ะก่อนไปวันนี้นะคะหวังใจว่าพวกเราจะใช้เวลาที่มีของพวกเรา อย่าง ที่มีจำกัดอย่างคุ้มค่าที่สุดในทุกๆวันด้วยการจับ ค่าเฉลี่ย KPI ของเราคุณอย่าทำแค่ รู้สึกว่าฉันทำมีความสุขแค่นี้ถ้าฉันทำเยอะไปฉันกดดันไม่นั่นเป็นสิ่งที่คนสำเร็จทุกคนเขาจะไม่ทำแบบนั้นคนสำเร็จเขาจะเล่นกับ ดัชนีชี้วัดหรือดัชนีที่นำพาเขาไปสู่ความสำเร็จไม่มีคนสำเร็จคนใดไม่ประเมินผลตัวเองนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าทำสักแต่ว่าทำไปวันๆหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเขาจะต้องมีการวัดผลว่าเขาทำแล้วได้อะไรทำแล้วได้เท่าไหร่เขาจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาทุกคนไม่เชื่อคุณไปแกะรอยอย่าเชื่อครู5 นาทีนะคะเดี๋ยวนั่งสมาธิไปด้วยกันนะคะ ขอ5 นาทีลูก
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะคะ ขอให้ผลบุญที่เราได้ร่วมทำกันในวันนี้ ส่งผลให้พวกเราทุกคนเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ถ้าครูมีเวลาแล้วครูจะไปไลฟ์นะ หน้าเพจครูสิตาอีกนะคะ เพื่อช่วยเหลือพวกเราทุกคนแล้วเจอกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ Enjoy your life ค่ะ